Yes double kill ว้าวว้าว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูหุ่นเซตนี้กัน Typhon Storm ครับผม ไทฟอนนะครับเป็นหุ่นที่ไม่ค่อนข้างจะใหม่นะแต่ก็ไม่ได้ถือว่าใหม่มากนะครับผม มัน ใช้คู่กับอาวุธที่เก่าแก่ ถือว่า เกือบอันดับแบบแรกๆเลยนะครับผมแบบ มาหลังๆทาราหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ Storm ครับผม Storm ปืนลูกซองที่โดน nerf แล้ว nerf อีก nerf แล้ว nerf เล่า nerf จนเน่า จนไม่มีใครจะเอามาใช้แล้วผมวันนี้ผมเลยลองเอามาใช้กันดูว่าตอนนี้มันยังทำงานได้ดีอยู่หรือเปล่าในสมรภูมิมันโหดร้ายนะครับผม Storm ผมตอนนี้นะครับอยู่เวล 12 เขียวนะ damage ครั้งละ 12,200ทำไมต่อครั้งเพราะว่าไอ้ ลูกซองเนี่ยครับมันจะยิงเป็นลูกปลายเล็กๆประมาณ 6 ลูก 5 ลูก 6 ลูกประมาณนี้นะถ้าเกิดเข้าทุกเม็ดเลยครับผมมันถึงจะได้ damage ตามนี้แต่ถ้าเกิดยิงไกลๆมันจะกระจายใช่ไหมมันก็จะได้ damage ไม่เต็มตามนี้ครับผม เราเลยเรียกเป็นยิงครั้งละไม่ใช่ยิงนัดละ และนี่นะครับผมใช้ Storm เขียวทั้ง 4 กระบอกเลยส่วนไทฟอนผมนะครับอยู่ อันนี้เป็นไทฟอนธรรมดานะอยู่เวล 12 เขียวครับผมเลือดอยู่ที่ 180,000 speed อยู่ที่ 58 ไมล์ต่อชั่วโมงโล่นะครับอยู่ที่ 51,600 แล้วก็ damage ตอนใช้ skill นะครับผมยิงเข้าไปปั้งเนี่ย จะอยู่ที่ 4,920 ครับผมส่วนโมดูลผมใช้อันนี้นะ Last Stand Thermonuclear Reactor ครับผมเวล 6 แล้วก็ Fortify เวล 6 ครับผมมันจะทำให้โล่และก็ การ reload โล่ของผมเนี่ยมากขึ้นและเร็วขึ้น ส่วนพลขับนะครับผมใช้อิสคราครับผมใช้พลขับของแมงป่องที่เหลือๆใช้นะที่ผมเปลี่ยนเอาไอ้ตัวหายตัว เข้ามาแทนครับผมก็เลยเอามาใส่ไทฟอนแทนนี่แล้วก็ skill ตามนี้เลยครับผม เล็กๆน้อยๆผมยังไม่ up ไอ้โล่นี้ให้มันสีทองนะเพราะว่ามันก็ ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมมีไทฟอนอีกตัวไงก็เอามาสลับกันใช้ได้ครับผม นี่ ประมาณนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Storm เนี่ยปืนที่เก่าแก่โดน nerf จนเน่าเนี่ยครับผมมันจะทำงานได้ดีอยู่หรือเปล่า นะครับผมไปดูกันเลยดีกว่า Let's go Typhon Storm มาดูกัน จึกเขาให้ครับ โอ้ย โอ้ย ทีเดียว ทีเดียว yes kill โอเคครับเรียบร้อยเลยอ้าวเอาบ้านเราเสียด้วย ผมจะเกิดได้ไหมเนี่ยโอ้ยผมมาอะไรเนี่ยเอาไปมาไม่อยู่กลางสนามได้ไงวะ <laughs> โอ้ยมืนไงแบบเอาไว้มันลุกชุลมุนมาอยู่ดีมาอยู่กลางน้ำเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงไกลๆยิงก็เสร็จเลยครับผมเนี่ยเสร็จแน่ๆเลย โอ้โอโรจิครับโอโรจิ โอ้โหโอโรจิรอ skill ครับโป๊ะโป๊ะโอเค ว้าวโหฟอลคอนด้วยครับเชลด้วย จึ๊กเข้าไปอ้าวติดหลังเพื่อนเราอู้โดนดีดโอ้ยโอ้ยแต่ว่าเนี่ย Storm เจอกับเชลเนี่ยนะมันจะเจาะเกาะเชลได้ง่ายกว่าเพราะมันจะยิงแรงขึ้น2เท่าครับผม ในการ เจาะอีกเกาะแข็งนะ Double kill <laughs> yes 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 ฟอลคอนนะครับผมไม่ลาวนาน้อย ของผมนี่ก็เป็นอุ้ยฮอกเอ้ยเป็นไทฟอนน้อยแล้วล่ะเลือดเหลือนิดเดียว หลบครับผมหลบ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  มาแล้วมาแล้วบุก มาเซมาเซก็มาดิครับ ยา triple kill ไฮ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ย่อยนะเนี่ยเราเนี่ยฮะ ไทฟอน Storm ฮุกฮุกฮุกเข้าไปครับ วายวายวายครับผมต้องหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนฮอกมาครับนี่แต่ว่าเพื่อนเราก็โอเคนะ เสร็จแน่เสร็จตรงนี้เสร็จแน่ครับผมอุ้ยเสานุแดงอยู่เลย ไปแล้วครับแอบไปดีกว่าเลือดผมก็เหลืออยู่52,000จิตริดจิตริด ไปครับไปเอานี่กันเสานี้ นี่เสานี้เหมือนมีอะไรวิ่งมาเร็วๆเหมือนกระทิงเลย ชัวร์ ผมว่าใช่นะ จึ๊กเข้าไปครับผม ไททันนี่แหละผมไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกัน นั่นไงนั่นไงแหมไม่มีผิด ไม่มีผิดไอ้ โอ้ยเพิ่งเด้ใจเย็นล็อกไว้ก่อนจึ๊กเข้าไปครับอุ้ยโดนหมิงด้วยโดนหมิงด้วย เรียบร้อย มาดูกัน จะ work ไหม จึ๊กเข้าไปก่อนครับล็อกได้ไหมไม่ได้ครับเขามี anti control ว้าวฮาเดสถอยก่อนแล้วโดนล็อกด้วยอ่ะ เฮ้ยแต่โล่เราหนาแล้วเฟ้ย มาดูตัวอื่นกันเด้ โอ้มีหมอเกลเกิลคอยแบบ ว่าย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  <laughs> โอเคครับตอนนี้เขาก็ติดล้าไปแล้ว จึ๊กเข้าไปครับผม อ้าว โดนฝั่งนู้นดูแทน เรียบร้อยแมงป่องเข้าไปเก็บ ผลงานให้ครับเก็บงานให้ มาตัวนี้200 เมตรตัวอะไรไม่รู้ นั่นไงเกลครับ เอานี่ละกันครับผมฮูด ตัวน่าจะไทฟอนเหมือนผมแหละ มาดูกันซิว่าจะ ระเบิดโล่เขาได้ดีไหม จึ๊กเข้าไปครับ ว้าว ว้าวว้าวก็ยุบดีนะเนี่ยยุบดีนะเนี่ยโอ้ยเข้าเนื้อเยอะมาก วีแคนยักษ์เหรอมีเอาฟาร์เนี่ย อ๋อบินแล้ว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 ตาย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  นี่ครับโป๊ะเดียวโล่หายหมด yes โอเครอดชีวิต <laughs> โอ้ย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 อะไรวะเนี่ย อ๋อเกลเหรอหายตัวตัวอะไรเนี่ยอ๋อเกลเกลครับผม ซีแคนยักษ์ล็อกไว้จึกก็ให้โอ้ย โอเคเกลลงแล้ว อะไรข้างหลังอ๋อปั๊บเนี่ยครับ ว้าวว้าวว้าวเพล เสร็จเสร็จเสร็จผมเสร็จแน่ โอ้ตายตายยิงไม่ทันกันแล้วยิงไม่ทันแล้วเรียบร้อยเลย ล็อกไปก่อนเลย แมงปองครับผมวุบปึ๊บเฮ้ยโอ้ยมันแรงนะเนี่ย ดูดิ แต่ว่าพอหมดชุดแล้วแบบมันก็เจ็บปวดนะครับผมเพราะว่ามันช้ามากๆเลย ว้าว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  หายตัวครับผม เราต้องรอจังหวะนะทึกเข้าไปครับ ว้าวติดล้านแล้วติดล้านแล้ว คิวหายลูกสองใหม่ตัวแล้วว้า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 วเฮ้ยเฮ้ยโลนาไปแล้วโลนาไปแล้ว จิ้มเข้าไปครับผม ล็อกไว้เนี่ยพอแบบมันหมดชุดนะแล้วมันแบบ มันยิงได้น้อยมากๆเลยครับผม ดูดิโอ้ยตายเลยอ่ะ น่าเทียวมาอีก โว้โว้เฮ้ยเนี่ยแต่ว่าแบบมันยิงไอ้พวกเปลือกไอ้พวกเกราะอย่างงี้ดีนะ เพราะมันเหมือนจะแรงขึ้น2เท่าครับผมเวลาแบบยิงเกราะยิงอะไรอย่างงี้นะ เขาก็หนีเราก็หนีต่างคนต่างหนีเดี๋ยวเจอกัน โอ้ยรุนแรงมากอ่ะระเบิดฝั่งนู้นนะ <laughs> แล้วปืนแบบเนี่ยต้องรอแบบ reload เต็มชุดครับผม Yes double kill ว้าวว้าว สุดยอดเลย ว้าวว้าวว้าว มารอลูก ไม่หายครับผมโล่ไม่หายนะโล่ไม่โอ้ยเด่นเด่น อุ้ยหมอมาช่วยแล้วหมอมาช่วยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอ้ยหมอ <laughs> เราขอโทษหายตัวหายตัว นะครับผมเราตามหมอไปล็อกหมอไว้ก่อนครับ หมอโล่ขึ้นครับผม ว้าวว้าวม่วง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  โอ้หายตัวหายตัวมาดวลกัน Yes triple kill กระทิงบล็อกไว้ก่อน ไม่ไหวครับผมไม่ไหวจริงๆ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวติดติดเด่นอ่ะกระเด็นติดเลย โอ้ย ล็อกไว้ก่อนได้ไหมล็อกไว้ก่อนได้ไหมเออเรียบร้อยครับผม อุ้ยแล้วยิงสองนัดแป๊กแป๊กโหลดปึ๊กปึ๊กโอ้โหโคตรนานอ่ะ no จ้า no จ้า จึกเขาให้จ้า โอ้ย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  ซิซาเลยครับผมซิซาเลย โล่ยังไม่ยุบเท่าไหร่เลยนะครับ มา อย่า2 1จิ้มเข้าให้นี่โดนโหยไม่มันยังไปได้อยู่อ่ะ เอาเสาแล้ว นี่ก็มีโอโรจิด้วยนะเนี่ย กับไททันหรือเปล่าไม่ใช่ไททันมีรัสแตกให้มีโอเวอร์ให้มีโอเวอร์ไดรฟ์ ไม่น่าใช่ไททันนะเสาก่อนเสาก่อนครับผม เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอริสนะครับผม คิวไปครับก็รุนแรงดีนะอู้ชลังก้ามาครับผม อู้โล่หายหมดเลยโล่หายหมดเลยทีเดียว โอ้ยเชิด ล็อกไว้กินครับผมพุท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  แอะแอะแอะหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน นี่มันใส่ตัวแดงผมแน่ๆเลยตอนผมมาเอาเสาอ่ะอุ้ยมังกรมาด้วยต้องหลบแล้วครับมีอาเธอร์อีก โอ้โห เต็มไปหมดเลยไงเอาเสาได้ไหมอ่ะ โอเคโอเคโอเค เน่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  ว้าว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 เสาโอ้ยโดนล็อกโดนไทฟอนล็อก นี่ครับผมแต่ว่าลูกซองเนี่ย มันโอ้โห boost นาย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 มาทำอะไรนายอยู่ลีกไหนเนี่ย โอ้ยเรียบร้อยเลยครับผมเสร็จเรียบร้อย โอเคครับผมกลับมาลงจอดกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ Typhon Storm ครับผม มันบางจังหวะนะผมว่าบางจังหวะมันจังหวะบวกไงครับลูกมันหมดเร็วมากๆเลยนะยิงแบบปักปักปักแล้วก็ reload ครั้งละ2วินาทีครับผมว่ามันช้ามากๆเลยนะ แต่ว่าเวลาเจอถ้าเกิดเรามีลูกเต็มๆนะแล้วเราเจอแบบพวกมีเกราะแข็งพวก shell อย่างเงี้ยผมว่ามันเจาะเกราะ shell ได้ ง่ายง่ายนะ เพราะว่าไอ้ Storm เนี่ยครับเวลายิงโดนเกราะเนี่ยมันจะแรงขึ้น2เท่า ก็กลายเป็นยิงครั้งละ 24,400 ครับผมแล้วนี่4กระบอกครับที่ยิงจ่อๆกันปุ๊กปุ๊กผมว่า 2-3 ทีเกราะทะลุแล้วครับผม มันก็ทำงานดีในระดับหนึ่งที่มันควรจะทำได้ครับผมเมื่อเทียบกับค่าอัพของมันแล้วก็ผมว่ามันก็คุ้มค่าอัพนะแต่ว่ามันต้องเป็นปืนที่รอจังหวะมากๆครับผมรอ reload ลูกให้เต็ม10วิครับผมประมาณ10วิถึงจะเต็ม max โอ้โหรอกันนานเหมือนอเวนเจอร์เลยนะแล้วก็ยิง ปึ๊ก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  2-3 วิก็ลูกหมดแล้ว นั่นแหละครับผมมันเป็นปืนที่ต้องอาศัยจังหวะการเล่นผมว่ามันน่าจะเหมาะกับแมงป่องนะหรือหุ่นอะไรที่มันต้องรอ skill ครับผม นะแมงป่องนะปุ๊บพอยิงหมดปั๊บปั๊บปั๊บ warp กลับแล้วก็รอลูกเต็มครับผมแล้วก็รออีกแป๊บนึงแล้วก็ warp กลับไปยิงใหม่ แต่ผมว่าเอาจริงๆ ถ้าเกิดใช้จริงๆอ่ะผมว่าเป็นลำโพงจะดีกว่า นะเพราะว่าสไตล์การเล่นมันก็คล้ายๆครับผมมันต้องยิงระยะประชิด แม้ว่า Storm เนี่ยมันจะยิงได้จากระยะ 500 นะแต่ว่ามันก็แทบจะไม่เข้าเลยแทบไม่รู้สึกเลยครับผม เปลืองลูกกระสุน reload เปล่าๆนะ โอเคครับผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับไทฟอนปืน Storm อันนี้เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ผมก็ค่อนข้างจะกลุ้มใจจริงๆเลยกับ Storm นี่ผมเกมวันนี้ผมเล่นได้เหนื่อยมากกับ Storm โอเคครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมยังไงเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับผมรักษาสุขภาพครับบ๊ายบายเย้